นะครับ ตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทศรีราชาคอนสตรัคชั่นมหาชนครับ
ตั้งแต่ 15 ตุลา มีมาเดือนกว่า นี่ เนื่องมาจากสัญญาที่ไม่ถึงครับ มูลค่าหนี้ทั้งหมดเหมือนกันก็ซัพพลายเออร์เวนเดอร์กว่า 1,000 บริษัท ที่อาจจะมีปัญหา ต่อพ่วงนะครับ จริงๆก่อนหน้านั้นวันที่ 24 กรกฎาคมก็มีบริษัทหนึ่งซิโนเปกเองเขาก็ไม่ไหวก่อนแล้ว เขาก็ปล่อยลอยแพก็เข้ามา ช่วยไกล่เกลี่ยชำระ จนกระทั่งแยกใหญ่กว่านั้นเยอะ วันที่ 15 ตุลา เรามีการรวมตัวกันเป็นวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับเราทั้งหมดก็ได้รวมตัวกัน1,000 กว่าคนให้ ทุกคนที่เกี่ยวข้องรับรู้ถึงปัญหาของเรานะครับ เหตุการณ์นี้ โดยมีสัญญากับทาง รัฐบาลว่าจะดำเนินการทุกอย่างแล้วเสร็จ
เราสหพันธ์ผู้รับเหมาภาคตะวันออก
ขอร่วมลงสัตยาบันว่า
ขอร่วมลงสัตยาบันว่า
ไม่ว่าเจ้าของโครง หรือโครงการพลังงานสะอาดนี้
หรือโครงการผู้รับเหมาหลักเดิมคือ UJV
หรือกับผู้รับ
หนี้สินที่ค้างชำระพวกเราทั้งหมด
จะต้องได้รับการชดเชยและชำระคืน มิฉะนั้นพวกเราจะขอสงวนสิทธิ์
มิฉะนั้นพวก
พิธีกร
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณณัฐวุฒิครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแยกย้ายนะครับ เดี๋ยวนะครับกิจกรรมสุดท้ายของเรานะครับ
เราก็อยากจะขอวิงวอนผู้ที่เกี่ยวข้องว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราขาดความสามารถ ในการดำเนินการทางด้านการเงินต่อไปได้ และเป็นเหตุที่ทำให้เราจำเป็นจะต้อง มานำเสนอชี้แจง ถึงสิ่งที่เราคิดร่วมกันทั้ง 24 ราย
ยกมือด้วย UJV UJV ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขัดนะฮะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ ก็จะเร่งไปแก้ไขโดยเร็วนะครับ
ท่านคะจากข่าวหุ้นธุรกิจนะคะ ขอสอบถามว่าอย่างประเด็นนี้นะคะมันมี
ประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างไรมันถูกต้องไหมครับไม่ถูกถูกต้องไหมครับไม่ถูก รัฐบาลต้อง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเราสู้ตามลำพังไม่ได้เพราะอะไร ช่วยด้วย ช่วยด้วยรัฐบาลช่วยด้วย ต่อได้ต่อ ไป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  ช่วยด้วยช่วยด้วย